อย่างนี้จะลงบ่ได้ด้วย
ยามรอบน้ำสงคราม ลุ้นครับ
บุญแห้งแล้ว
มีปลายังเข้านี่ โอ้ปลานางตัวใหญ่ๆเด้อ
โอ้สาธุเฮ้ย
มาเบิ่งพานยุเพิ่น
ยังบ่ได้เงินจักบาท
ยามรอบ ปลานางได้มื้อนี้ครับน้ำสงครามครับพี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วโอ้ปลายังซับตาเลย
มันมีนะเขาจะกินได้
มันปล่อยตัวน้อยมันปล่อย อือดิ
ปลานางตัวนี้ ลูกมัน สาม
โอ้สามตัวดู โอ้โธ่ มันมานครับ หลังนี้โอ้โหปลา ปลากำตัวหนึ่งเนาะปลานางสามตัวพี่น้อง พายุเรามานเด้
โอ้มีแต่ลูกมันเหรอ เมื่อตาภาคกล้วยอยู่ได้ โอ้โลกขาด โอ้ที่บุรีของเราสับมา
สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ มื้อนี้มาตามติดชีวิตพรานป่าครับ พรานป่าน้ำสงครามครับพี่น้องครับ พานยุเนาะ เพิ่นยามรอบพี่น้องยามรอบปะนาง ความลึกก็โอ้โหหลายเมตร สิบกว่าเมตรสิบสองสิบสามเมตรพู้นแหละเพื่อถึงดินเนาะ ไม้สังไพก็จน อืม ค่าหยังบัง
โอ้ที่ไหลลงไป
โอ้เสื้อกันจองหัน
อืม สอดว่าอันนี้
ปลาอีกำโอ้ปลานางปลานาง
โอ้ ปลานางน้อยตัวโอ้
ปลานางน้อยตัวโอ้โหโอ้ โอ้กับปลา ปลาอีกำตัวหนึ่ง กับปลานางน้อยตัวหนึ่ง
โอ้
<laughs> ดอก
ให้ตาพากล้วย
อย่ามาจักหลังแล้วนี่
ไว้
สามสี่หลัง
หกหลังแหละ
โอ้อย่ามาหกหลังพี่น้องได้ปลานาง หลายตัวเลยเด้สี่ห้าตัวแล้วช่วงนี้น้ำกำลังลงพี่น้องเลย น้ำสงครามกำลังลงเนาะ ลงมาได้ เป็นอาทิตย์แต่แล้วลงไปเป็นเม็ดประมาณเม็ดหนึ่ง รวมความเพิ่นลงน้ำสงครามลงแล้วประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ แล้วลงอีกจักสี่ห้าเม็ดผลโอ้ยปลา รอบปลานางนี่พี่น้องเอ้ย ได้มือละหลายพัน เอาลุ้นหลังต่อไปครับ น้ำยังไหลเนาะ มัน
โอ้มือนี่บูมันจะสู้กล้องนี่
<laughs> เอาเข้ากล้องดู ดิดดิดดูตัวใหญ่ๆดู
แล้วแล้ว เราเบิ่งสภาพก็รู้
ชั่วฮดีปลาตาแดงตัวหนึ่ง
ประเด็นตัวนี้ นี่ป้ายังไง
ลังบ่มานบ่มานเนาะ ลังบ่เข้านะ <coughs>
ไม่รู้เลย
เอาเบิ่งวิธีการเอาลอบลงพี่น้อง ต้องใช้ไม้ค้ำเด้ ไม้ไผ่ ไม้ไผ่มันสุดเพิ่นต่อด้วยผู้ใดท่อ พี วี ซี ผู้ใด
ลงมาโอ้
เอาไม้ ค้ำลงไปเลย
มันบ่ไหล
น่ะถึงดินพี่น้อง
มันก็มันก็โอ้ย
อีกหลังหนึ่งใกล้ๆกัน
ยามได้รู้เลยคือน้ำไหลทับปากเลยจ้ะ
เออเออ
โอ้โห
อู้อู้อู้
ไปอีกคำ
ดิ้นเลย ดิ้นในรอบเลย
ไปอีกคำตัวนึง
อู้ปะหุมาด
เอามา
เอาได้มั้ย
แม่มันบอกว่า
โอ้ย
ไม่มันสิหลุด บอกแม่มัน
โอ้บ่เอา <laughs> บ่เอาเลยน้องเอ้ย
มันหลัง
โอ้ยามยากนะ มันสิไอ้รอบเพิ่นสิหลุดลักเนาะ หลุดลักไม้ไผ่มันสิเฮ็ดยากก็เลย
แต่มันสู้มันเสียวมันได้อยู่
สิเอาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาสิเอาวิธีใดเอา ผู้ดีไล่เอาเลย
ไล่คู่ไว้เนี่ย
<laughs> ไล่คุบเอาน้ำน้ำเลย
เสลอ
พูนทั้งพูนเจพูน <laughs>
โอ้ย
ตัวมันน้อยเนาะปล่อยปล่อยอืม ตัวยังบ่ใหญ่
นางที่เข้าเลย
ผักกระโดน เนี่ยผักกระโดนพี่น้องบ่
ผมว่าไก่หลังทำไม มันไก่กับบลักเลือดดูสิ แต่ลักมันหักไปแล้วเนาะ
อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องครับ พานยุ เอ็ดลายหลังอยู่ครับปีนี้เศร้ายี่สิบสามสิบหลังพูละแต่ว่าน้ำพัดน้ำเพไปแล้วเรือรอบอยู่สิบสามสิบสี่หลังเพิ่นว่า ก็ยามซ้ำนั่นแหละครับ แต่ยามซ้ำนั้นกับเพิ่นก็ได้มื้อละเป็นพันกว่าบาทสองพันพอได้พี่น้องเอ้ยเอามาลุ้นหลังนี่ มีปลาบ่นี่ ปลาหยังเนาะปลาหยัง
มีจักตู
อืม เพิ่นว่าหลังหมานได้มื้อหลังนี่หั่น <laughs> บ่มีปลา
บ่มีจักตูเลย
อันนี้สัตว์ปลานางได้เด้ ปลานางน้อยฮะ
อี
โอ้เราบ่เห็นฮอดปลานางอ่า
โอ้เห็นนี่
<laughs> โอ้ย
โอ้มันน้อยไหลเนาะ
<laughs> รอด รอดตา
โอ้
<laughs>
บุยรถตูปะนาง ไอ้บุญจักตู
หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับ
ปะนาง
มาลุ้นดูหลังสุดท้ายนี่มีปลายังนี่ ลงทุนมาตาม ชีวิตพานยุได้มือนี่ ส่วนของเงินรอบของคนละหิมมันยังยามบ่ได้พี่น้องเอ้ยยังลิบไป ไหมอยู่อยู่น้ำหีพุ่น ก็เลยถือโอกาสมา มาเบิ่งไอ้เพิ่นยามรอบน้ำสงครามมื้อนี้หั่น ดึงขึ้นมาแล้ว
ดูมีจักตูดู
เอาตัวใหญ่ๆจักตัวดูเอาเอา
ลอกเรือป่านนี้แล้ว
แตกสวด
บ่มีป่าจักตูเลย
อืม หลังสุดท้ายบ่มีจักตัวพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ว่าสิเอาตัวใหญ่ๆมันบ่แม่นแต่ว่านี้
โอ้มันอึดอยากป่านนี้ออก
<laughs> วิทยุเอ้ยวิทยุ มาเบิ่งดูบาดนี้ เบิ่งแนวเพิ่นได้ดู เบิ่งพานยุได้ดูได้ปลาอีตื้อเนี่ย
ปลากินมวยก็ ก้อยมันเลยเฮ้ย
ว้ายเอาไปให้ลุงกะพาพุ่นเลยเนาะ ปลา ปลานางเนี่ยปลา ปลาอีกำเนี่ยเนาะลูกปลาอีกำ ปลานาง บ่ได้เพิ่นว่ามือนี่ <laughs> เอาเอามือใหม่เนาะ